ปตาจนิพยาโสกัปปตาจนิโสกาหุนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจามหิสัมปรังมุสัมปทังสัพเพเทวานโมทันตุสัพพสัมป สิทธิยาทานังหันตุสัตตยาสีลังลังคันตุสัพพทาภาวนาเวตาหุนตุคัจฉันตุเทวตากตาสเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาราคังพันธามิสัพพโส อาจจะพิจารณา ครับสีสัง
เสสัง
มังคะลัง
มังคะลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
เสสัง
เสสัง
มังคะลัง
มังคะลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
เสสัง
เสสัง
มังคะลัง
มังคะลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
สิ่งของอันเป็นบริวารเหล่านี้
สิ่งของอันเป็นบริวาร
ลูกถวายแด่ปู่
ลูกถวายแด่ปู่
ขอให้เป็น
ขอให้เป็น
ของทิพย์
ของทิพย์
อาหารทิพย์
อาหารทิพย์
เป็นทิพโอสถ
เป็นทิพโอสถ
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
ลูกนำกลับมาบริโภค
ลูกนำกลับมาบริโภค
ขอให้เกิด
ขอให้เกิด
บารมี
บารมี
สิริมงคล
สิริมงคล
ความร่ำรวย
ความร่ำรวย
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ร่ำรวย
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 ทุกท่านทุกคน
ทุกท่านทุกคน สาธุ
ยันโตโพธิยามูเลสาปยานานันติวัฒโนเอวังสวังวิจโยโหหิชยาสุชัยมังคะเลอัปปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอคัมปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจตุยิทังธรรมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังกินาปทังกินาหิกัตตวานัลพันตเทปะทากิเนใครได้ผมน้ำมนต์อย่าให้จนเด้อให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงยิ่ง
สาธุ
อ่ะหยิบรับประทานได้เลยนะครับ ขนมหวาน
กินให้เลย
ผลไม้ไข่ต้มรับประทานได้เลย
หยิบถุงหยิบกลับบ้านได้เลยค่ะ
ครับ
เอาไปทาน
หนูรักถ่ายรูปพี่กับน้องให้หน่อย
เออนี่ไง นี่ไง
ไม่จะถ่ายกับน้อง
คิด
กับหนูเหรอคะอ๋อได้ค่ะ
ก็นี่ไงก็ใช่ก็คิดไงคิดจะถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
มาข้างๆมามาไปอยู่ฝั่งนู้นพี่อยู่ตรงกลาง
เสร็จแล้วนะเสร็จพิธีแล้ว
ไม่ขอเป็น คู่คู่สาวๆโอเค สามสองหนึ่งสวยค่ะ สามสองอ้าวกดเลยค่ะสามสองหนึ่งสวยค่ะ
สองคน ซ้ายขวา
อ่าสวยค่ะ อ่ะถ่ายมั่ง ถ่ายมั่งลูกถ่ายด้วย
ได้ค่ะ
โอเคครับโอ้โหชัดแจ๋ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มาก สวยสวยนี่
เอากินเลย
สวยสวย
ทานด้วยกันค่ะ
สวยทุกคน
ถ่ายยังไงก็ได้ให้ผอม
มามา มามา
<laughs> ไง
มามา
ไม่เป็นไรค่ะทานได้เลยค่ะ
กินกิน
น้องกินจนเบื่อละ
มีถุงนะ
แชร์ไปแชร์ไป
ทานข้าว
พี่ พี่แชร์ไปครับ นี่คนนี้จะเป็นคนที่นำเรานะ
กินก่อนหนูรักกินให้เป็นยา
ไปโต๊ะหนึ่งแล้ว
เป็นอาหารทิพย์
ใช่ค่ะต้องทานเป็นสิริมงคลนะคะ
อืม
ทานได้นะคะ
ทานได้นะคะพี่หมูทานได้นะคะ
ทานได้จ้า
อืม
กล้วยนะคะ
ครับ
เลือกไม่ค่อย
อืมก็พอ
ขนมชั้นต้องทานนะคะ
เรื่องกล้วย ขนมชั้นใช่
อะไรก็จะเป็นของฉันของฉันของฉันท่องไว้นะคะ
ของฉัน ฉันเอายาของข่อยของข่อย
ท่องไว้ด้วย
ของข่อย
ของคอย
ของข่อย
แม่มันเหมือนเลขหนึ่งอยู่นะ
ไหน
เอาเราก็เอาเป็น
นี่นะ
ทั้งหนึ่งทั้งเจ็ด
ในหก แปดหนึ่งไงแล้วก็หกแปดเจ็ด
ใช่
แล้วแต่ลูกแล้วแต่ดวง
ใช่แล้วแต่
เจ็ดกับหนึ่งอ่ะ
นี่ลูกชายลูกชาย
โอ
อันนู้นลูกสาว
้
ครอบครัวค่ะ family
น้องรถกิน ฉันของฉัน
อ๋อเหรอ
เพื่อนไม่
มันกินอย่างอ๋ออ๋อ
ไม่ไม่เพื่อนไม่กิน
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ของลา
ไม่ใช่ไง
เพื่อนเกี่ยวตะหมากจ้ะ
เป็นเกี๊ยวแต่หมากโอ้ย
เป็นกินปีบแล้ว
อืม
ทิพย์แล้ว
เกี่ยวหมากกับอิ่ม
เกี๊ยวหมากกับอีก
ไม่ได้เกี่ยวหมากที่ซอก
แล้วก็เอาผลไม้ไป
เอาดิสิ
หน่อยหนึ่ง
ส้มส้ม
ร้านอะไรนะ
มันบอกว่านึงเนี่ยหลบมุม
หลบมุมซอยแปดค่ะ จี พี เอส ไปเลยดาราทุกคนต้องมาทานที่นี่นะคะ
อืม
ตำฮงแซ่บแซ่บ
อืม
นั่นแหละของมากของมาก
เด้อต้องสั่งเด้อค่ะ ปลาร้าเพิ่นนัวแห้ง
ใช่ไหม
เอากี่ใบเอาไข่กี่ใบ
คนละสองตัว
เอาไปกินกับส้มตำ
สองสี่
เนี่ยมันเป็นหนึ่งได้เนี่ยเพราะมันไม่มีมันไม่มีขีด
ฮะ
เป็นหนึ่งได้ เอกให้เมื่อเช้านี่ให้หนึ่งให้หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เราสี่คนละคนละสองคน คนละสองใบ คนละสองฟอง
พรุ่งนี้ ฉันชอบกินไข่ เอาอะไรอีกแก้วมังกรองุ่นไงรถไปจิบเอานู่นน่ะถุงอ่ะ
เอาไว้ตรงไหนดีเนี่ย ให้เขาดู
เอาไว้ตรงที่นู่น
เมื่อวาน แม่เอาเอากล้วยเอากล้วย
กล้วย
สวัสดีครับ สวัสดีเสร็จพิธีแล้วนะ นี่นะครับเป็นบายศรีที่เราทำพิธีเสร็จแล้ว แต่มันเราไม่ได้ไลฟ์สดนะ อันนี้ครับ นี่เลขธูป อันนี้คือเลขธูปนะครับ
เอาไหมรถเอาดิ
เอกเขาจะเอากล้วยหนูรัก
เอาจะเอากล้วยเอาใส่ดิรถเอาถุง
เอากล้วย ชีวิตจะได้กล้วยกล้วย
ใช่เนี่ยกินเนี่ยไปเอาส้มกันเลย
จัดไปเลย น้ำมะพร้าว แม่มะพร้าวเอาวะ
ฮะ
มะพร้าวเอาไปเฉาะไงอ่ะ
เอาส้ม
มะพร้าวกินแล้วดีนะ มันเป็นน้ำ มันเป็น
ป้า
มันเป็นน้ำบริสุทธิ์
เอาได้ น้องคะลูกหยิบได้ค่ะหยิบหยิบหยิบได้
เอาได้เลยครับ
เอาเลยครับ
หยิบเอาได้เลยค่ะ
เป็นยาเป็นยา
หยิบได้ค่ะ เอาเป็นมงคลค่ะได้เลยค่ะได้
เอาได้เลยครับเอาได้
กูดีกว่า
เลย
กินเลย
เอาได้เลย
ได้เลยค่ะ
อืม
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาใส่ไงอ่ะ
อันนี้เอาไหม จะเอาให้น้อง
เอามงคล
อ่ะ ครับ
อ่ะขอบคุณค่ะเอาเอารับให้หลาน เอากล้วยไหมครับ กล้วยไหมกล้วยไหมลูก
กินได้จ้าจะได้จะได้เรื่อง
กินบ่
เอาได้นะไข่ครับ
เรื่องกล้วยกล้วยไข่อะไรค่ะแอปเปิ้ลบักฮวงซุป
แก้วมังกรก็ได้ ไข่เอาไหมไข่
ฉันก็พูดเป็นเหมือนกันนะบักฮวงซุป
ไข่เอาไหมคะ
เอาได้เลยค่ะมีถุง
นี่
นะคะ
นะคะมีถุง
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
โชคดีเด้อปูเด้อหลานมากินผ้าถอย
ค่ะหยิบเลยค่ะหยิบหยิบหยิบค่ะหยิบทานเลยเอา
ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้
เมื่อเช้าให้หนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะฮะ
ค่ะนู่นค่ะเรื่องกล้วยกล้วยค่ะนู่นนู่นนู่นขนม
อ้าวกล้วยกล้วยไปเอากล้วยไปกล้วยไปเอากล้วย
จ้า คนลุกมาก
อ้าวเอาเลยครับ พอแล้วคนละ
แก้วมังกร
ใบคนละอัน
กล้วยกล้วย
เอาเลยมะละกงมะละกอมะพร้าว
อ๋อ
นี่เนี่ยใส่กระเป๋าเนี่ยใส่กระเป๋าหนูข้างหลังนะลูกดาด้าดาด้าใส่กระเป๋าดาด้า
เอกเอากล้วยเอาแล้วใช่ไหม
กล้วย
เอาให้ยายลูกหนึ่งก่อนกล้วยยาวๆ
นู่น มือวันนี้ วันนี้วันเสาร์บวงสรวงเยอะ มีหนึ่งโต๊ะ
กินทุกอย่าง
อืมขนมนี่ไง
สอง สามสี่
เอาไหม
ห้า มีข้างหลังอีกโต๊ะหนึ่ง ตรงนู้นอีกโต๊ะ เยอะมากนะครับ วันเสาร์ ระวังเลขธูปแตก เข้าอยู่นี่
โอ้งง
โอเคเด้อ
เอาค่ะหยิบเลยลูกหยิบมาเลยหยิบเลยค่ะ
ดูไม่ทันพี่ไปดูย้อนหลังนะครับ